หวัดดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ข่อยก็มาข้างนอกกับสามีค่ะ ไปหาคอนเทนต์จ้าพี่น้องจ้า มีหยังมากมายดอก ไปเชื่อบ่ ข้างนอกก็บ่ค่อยมีหยังดอก มีตึกมีหยังจั่งซี้ เห็นบ่ ก็เลยแวะกินข้าวกัน พอแวะมากะ ก็เลยว่า เฮาจะเอาอิหยังดีเนาะ ลงคลิป 3 นาทีนี่ ก็เลยเห็นนกจ้า ตอนแรกก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนกก่อนอันดับแรก มายืน เอา ต่อไปคิดในใจอิหยังสิมาแต่ถ่ายแต่นกบ่ คนเฮาก็เบื่อเนาะ ก็เลยเลื่อนค่ะ นี่ มาเบิ่งเลยจ้า นี่มีหญ้า หญ้าเขียว หญ้าดำ หญ้าเหลือง หญ้าหยังนี่ ปืดเลิศ บ่ได้มีคือชาวนาบ้านเฮาเด้ บ้านเฮายังว่ามีต้นข้าว มีฮวงข้าวงามๆ ให้เบิ่งอยู่เด้ มาถ่ายอัดคลิป 3 นาทีก็บ่น่าเบื่อ แต่อันนี้บ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ออกมาข้างนอกก็บ่ได้เห็นอีหยัง ได้เห็นแต่ตึก แล้วก็ไอ้มีวิวนิดๆ หน่อยๆ ให้เฮาได้ถ่ายนี่แหม เบิ่ง มันก็บ่ได้แบบเขียวแบบชุ่มเลยเด้พี่น้องจ๋า เจ้าเบิ่ง หันไปทางใดมีแต่ตึก มีแต่อิหยัง มันก็บ่ได้สวยงามดอกแต่พี่น้องเนาะ แต่เฮาก็ต้องเข้ามาเฮ็ดงานในเมืองเพื่อจะหาเงินเลี้ยงชีพนั่นล่ะพี่น้อง แต่เลี้ยวนะเพิ่นก็ยังมีโอกาสให้เฮาได้แบบมาเฮ็ดตรงนี้เนาะ เฮาก็พยายามสร้างคลิปสร้างคอนเทนต์เจ้าของแล้วให้มันจะได้มีรายได้เสริม ถ้าเกิดมันมีอีหลีมันก็ดีเด้พี่น้อง แม่นบ่จ้า เอาเบิ่ง เบิ่ง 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 น่ะ มันก็บ่ได้มีหยังเด้พี่น้อง นี่มันอยู่ส่ำเนี่ย เนี่ยนั่งกินข้าวแล้วเราก็เลยมาจับโทรศัพท์ มาจับมาถ่ายเนี่ย แค่เนี้ย เจ้าเบิ่ง น่ะ มันบ่ได้งามเด้พี่น้องจ๋า เนี่ย ถ้าออกไปข้างนอกนี่ ถ้าเกิดไปเจอวิวแบบงามๆ สักทีน่ะ มันก็คือสิได้ยอดวิวคือคนอื่นเขาเนาะ คนอื่นเขานะ เขาไปไฮ่ไปนาน่ะ เขาก็มีแบบ โอ้ย บรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ มาฝากคนน่ะ คนเขาก็เข้าไปดูเยอะสิ เพราะว่าอากาศมันดีอ่ะ ดูดิ ถ่ายไปถ่ายมามีอะไร มีแต่ตึกค่ะพี่น้องขา โอ้ อ้าว ทนเบิ่งแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า อย่าว่ากันเด้อ 3 นาทีหนึ่งดอก <laughs> บางคนว่า 3 นาทีกะดนอยู่เด้อ ดีเด้อ เขาว่าบรรยากาศมันบ่ค่อยสวยปานใดเนาะพี่น้อง เอ้ย ปุ้นน่ะ เอาเบิ่ง เบิ่งให้แหน่เด้อจ้า เบิ่ง ซอยกันเบิ่ง เนี่ย ป่าปื้อเด้พี่น้อง มันบ่ได้มีหยังเด้ นี่มันป่าปื้อ <laughs> สงสัยตัวเงินตัวทองคงสิหลายอยู่ดอกจ้าพี่น้องจ๋า มันมีแต่ป่าปื้อเนาะ ข้างๆ ก็บ่ได้มีอิหยัง ส่วนมากเขาก็แบบมันทำมาหากินเนาะ ตรงนี้เขาจะเป็นทิ้งว่าง ปล่อยให้ป่าปื้อมันรกมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จ้า โอ้ย ป๊าด 3 นาทีก็ดนอยู่เด้เนาะพี่น้องจ้า แค่นี้ละจ้า พ้อกันใหม่เด้อจ้า ในคลิปหน้าเด้อ